ก่อนโลกจะแตก คุณมาร่วมงานกับเราฟาร์มโชคชัยแล้วหรือยังคะ กลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัยดำเนินธุรกิจด้านปศุสัตว์และอุตสาหกรรมบริการ โดยมีบริษัทในเครือกว่า เจ็ด บริษัท ประกอบธุรกิจฟาร์มโคนมแบบครบวงจร ผลิตน้ำนมดิบ ผลิตอาหารสัตว์ การท่องเที่ยวเชิงการเกษตร สถานที่พักและอบรมสัมมนา ผลิตภัณฑ์นมตาอึ้มมิ้ว ภัตตาคารพรามสเต็กแอทฟาร์มโชคชัย ตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทที่ ยี่สิบสาม ค่ะ โชคชัยสเต็กเฮาส์ กลุ่มบริษัทฟาร์มโชคชัย มุ่งเน้นการพัฒนาองค์กรเพื่อเป็นแหล่งประสบการณ์ และการเรียนรู้ระดับประเทศ วันนี้เปิดรับสมัครในตำแหน่ง Decoration and Display ค่ะ จำนวน สาม อัตรานั่นเอง งานที่ต้องดูแลนะคะ ออกแบบและตกแต่งทั้งภายนอกและภายในอาคาร ออกแบบบูธและอีเวนต์ให้กับร้านค้า souvenir นะคะ และร้านสเต็ก หากคุณอายุตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ปีขึ้นไปเป็นเพศชายหรือเพศหญิง จบการศึกษาระดับปริญญาตรีนะคะ ในด้านสาขาการออกแบบ สถาปัตยกรรม หรือสาขาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง สามารถใช้โปรแกรม AutoCAD ได้ SketchUp มีทักษะในการ Drawing นะคะ และสามารถ Present สิ่งที่คิดออกมาเป็นภาพได้ ประสบการณ์ หนึ่ง ปีอย่างน้อยนะคะ ถ้าคุณแน่จริง เชิญมาสมัครได้เลยค่ะ สมัครกับคุณชีวินนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง สาม หก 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 สาม หรือ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก หก แปด ศูนย์ สาม ค่ะ หรืออีเมล address นะคะที่ recruit at farm chokchai dot com ค่ะ